มั่นใจว่าเป็นเสียงคนให้อยากให้มาที่จริง
มั่นใจครับ
ๆนี่พกเปมาพี่เพื่อผมเอามาแค่อันเดียวพี่นะเพื่อผมจะมาให้น้องผมจะไม่นอนแล้วพี่ผมให้น้อง ได้โปรดคุ้มครองเราทีนะครับ
ผมขอทุกคนด้วยนะครับ
โอ้พี่พี่ทำไมเยอะจังอะ อะไรอะต้นไม้
เป็นโผล่
ว้าวพี่พี่มันคืออะไรอะเราคิดเหรอทำไมมันเยอะขนาดนี้มันทราบเลยเยอะๆจริงๆจริงๆเลย
เหมือนมีคนมาพักหรือเปล่า เหมือนมีอะไรมา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยต้นไม้ ต้นไม้ เฮ้ย
ทีนี้
เฮ้ยพี่เจอไหม ต้นไม้ไปคุยไปคุยก่อนได้ไหมสื่อสารเขาหน่อยเขาต้องการช่วยอะไรคนนี้ใช่ไหมที่ต้นไม้ได้ยินเสียงเขาอะ
ใช่ครับคนนี้ครับ
ชัวร์นะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะคน
พาไปเรื่อย
และตอนนี้ทุกคนนี่เวลาสามทุ่มกว่าๆแล้วซึ่งผมกับต้นไม้อยู่ที่ทางเข้าบริเวณบ้านร้างแห่งหนึ่งพี่
ใช่ครับ
ก็ไม่อยากพูดเยอะคิดว่าพี่หลายคนก็รู้จักกันดีนะ เป็นบ้านที่ <coughs> เราเคยเจอพวกยายปอบไปพี่ ยายปอบแล้วก็เป็นพวกหมอผีต่างๆที่มันวนเวียนอยู่ที่บ้านหลังนั้นพี่
ใช่ครับ
ซึ่งผมไม่มากลางคืนนี้มานานมากต้นไม้นะ
ครับ
ต้นไม้ก็บอกว่ารู้สึกว่าอยากจะมาที่นี่คือน้องเป็นคนบอกผมเองว่า พี่ครับ พาไปบ้านปอบหน่อยเหมือนมีอะไรให้อยากให้ผมอยากมาที่นี่ ต้นไม้เล่าให้พี่
ใช่
เอฟ ซี ฟังนะว่าความรู้สึกเป็นไงแบบว่ามีใครแบบ
เหมือน
มาสื่ออะไรให้รู้สึกเหรอ
เหมือนมีคนมาเรียกต้นไม้ครับให้มา
อืม
ที่บ้านร้างแห่งนี้ครับ
อ่าเป็นบ้านยายปอบใช่ไหม
ใช่ครับ
ซึ่งผมไม่รู้ว่าที่ใครที่มาสื่อกับน้อง <coughs> หรือว่า ดวงวิญญาณไหนที่มาสื่อกับน้องให้ให้ให้รู้สึกอย่างเงี้ยต้องการอะไรหรือเปล่าหรืออยากให้น้องช่วยอะไรหรือเปล่า
ใช่ครับ
ซึ่ง เสียงที่ยินเสียงผู้ชายใช่ไหม
เป็นเสียงผู้ชายครับ
บอกเรื่องแบบว่าช่วยแบบ มาที่นี่อย่างเงี้ยเหรอสื่ออย่างเงี้ยเลยเหรอ
ใช่ ใช่แบบแบบให้มาที่บ้านร้างที่นี่อย่างเดียวเลย
โอเคทุกคนก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่เขามาหาน้องหรือว่าอยากให้น้องช่วยอะไรเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นเรื่องอะไรกันแน่เราสองคนก็เลยมานี่แล้วก็เตรียมเปมาถ้ามาไม่เจออะไรเราจะผูกเปรออย่างนั้นเลยนะโอเคต้นไม้
ครับ โอเคครับ
โอเคทุกคนฝากพี่ เอฟ ซี ดูคลิปนี้นะครับผมกดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมกับต้นไม้ทีแล้วก็ที่สำคัญดูคลิปก็อย่ากอย่ากดข้ามโฆษณาให้พี่นะช่วย support เราให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆทุกคนเดินทางครับผมพร้อมไหมต้นไม้
พร้อมแล้วครับ ไปครับ
<coughs> ทุกคน <coughs> เข้ามาในรู้สึกว่าเหมือนจะอาเจียนอาเจียนแปลกๆนะพี่ นี่เราสองคนกำลังเดินเข้าไปนะ
เสียงมันเงียบมากเลยครับพี่พี่
เงียบไหม
ใช่ครับ
ต้นไม้ระวังนะต้นไม้ มั่นใจว่าเป็นเสียงคนให้อยากให้มาที่จริง
มั่นใจครับ
ๆนี่พกเปมาพี่เพื่อผมเอามาแค่อันเดียวพี่นะเพื่อผมจะมาให้น้องผมจะไม่นอนแล้วพี่ผมให้น้อง ต้นไม้มากกว่าถ้าเป็นเปนะ ไม่รู้ว่าที่น้องรู้สึกว่าน้องได้ยินเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่า หูฟ้าไงแต่ว่าน้องแบบไม่สบายใจก็เลยอยากจะเข้ามา ดูเข้ามา พิสูจน์ให้ หายข้องใจ เสียงน้ำดังนะต้นไม้นะ เสียงน้ำขึ้นนะ
ตรงนี้ฝนตกหนัก
อืม นี่ก็เดินมา ในระยะหนึ่งนะทุกคนก็อีกไม่นานก็คิดว่าจะถึงบริเวณหน้าบ้าน <coughs> เดี๋ยวเราจะก่อไฟและกองไม้ต้นไม้
โอเคครับจะไล่ไล่ยุงด้วย
ก็ดีนะ เออแล้วยุงแล้วเพื่อความปลอดภัยด้วยนะ
ใช่
แล้วก็ไม่ประมาทแล้วก็มีพกมีดอาคมมาหนังกระติกอาคมก็ พวกผ้ายันต่างๆที่ป้องกันตัวเราได้ วังเวงมากพี่บอกเลยนี่เงียบกริบกลางคืนอ่ะ มีแต่เสียงจิ้งหรีดนะ อุ้ย ทำไมฝนตกหมดเนี่ย ฟ้าแลบแป๊บๆเลยเมื่อกี้
อากาศก็เย็นเลย
อากาศเย็นไหม
ใช่
มันน้องบอกว่าอากาศเย็นนะผมก็รู้สึกอย่างนั้นนะแต่ผมรู้สึกผมแบบเริ่มแบบจะอาเจียนไอเป็นบางช่วงนะ พี่ครับอย่าดราม่านะครับพอดีผม ไม่ได้ให้น้องนำหน้านะ แต่น้องว่าอยากจะเดินข้างหน้าผมอยากจะสัมผัสสิ่งต่างๆที่ น้อง จะรู้สึกได้อย่างเงี้ยทุกคน น้องเลยขอเดินนำหน้ากลัวพี่คิดว่าทำไมให้เด็ก นำหน้าทำไมไม่ไม่นำหน้าเด็กล่ะเป็นผู้ใหญ่ภาษาอะไรเงี้ยกลัวพี่ดราม่า
ต้นไม้อยาก เดินเองครับต้นไม้อยากนำหน้าครับ
โอเคนี่มันก็ยืนยันในตัวเองนะผมไม่ให้น้องอยู่ข้างหน้าผมนะพี่นะ เงียบมากต้นไม้นะ
เสียงฟ้าร้อง
ต้นไม้ใกล้ถึงยัง ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าเราสองคนต้นไม้
ไม่ถึงแล้วครับ
ข้างหน้านี่ปะ
ใช่ใช่
อุ้ยกลิ่นอะไรดอกไม้หอมมากอุ้ย
อืม
ฟ้าฟ้าร้องคำรามดังมาก ตรงนี้ปะ
นี่ครับ
เฮ้ยนี่ทุกคนเรามาถึงแล้ว
ไว้ไว้สารก่อนครับ
ไหว้ศาลก่อนนะ น้องรู้ทุกคนเราต้องไหว้ศาลเคารพศาลที่นี่ก่อน ได้โปรดคุ้มครองเราทีนะครับ
ผมผมขอทุกคนด้วยนะครับ
สาธุสาธุสาธุไป
สาธุ
เดี๋ยวตอนนี้เราดู ค่อยๆไปก่อนอย่าเพิ่งรีบเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้านะ ดูรอบๆว่ามีใครอยู่หรือเปล่า
มีคนอยู่นะครับ
อืมระวังระวังต้นไม้ เสียงน้ำดังมากพี่ตอนเนี้ย คือบ้านร้างหรือบ้านปอบทุกคน ที่พี่หลายคนหรือว่าใครหลายคนที่เข้ามาที่นี่กันเยอะนะ ต้นไม้รู้สึกอะไรบ้างตอนนี้
เหมือนมีคนอยู่แถวๆบริเวณนี้ครับ
ใช่เหรอรู้สึกได้เหรอ
ใช่
มารู้สึกได้ว่ามีใครอยู่ละแวกละแวกบริเวณนี้แต่ไม่รู้ว่าใช่คนหรือเปล่า โอเคตอนนี้ทุกคนเราไม่รู้ว่าบ้านเนี้ยใครมารื้อทำพังขนาดนี้นะ ที่ดูสภาพดิ
เละ เละมากเลยครับ
ใช่มันมีใครมาทำพังให้มันแบบ ยับยับเยินอย่างเงี้ยทุกคน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าใครทำนะทุกคนนะ เพราะผมไม่ได้มาที่นี่ก็ถือว่านานพอสมควรละ ไม่เราหาที่ผูกเปลก่อนแล้วกันนะเฮ้ยอะไรข้างบนอะ
อืม
อะไรคืออะไรต้นไม้ ระวังเปลนี่กัน
อะไรขึ้นไม่รู้
โอเคโอเค ระวังระวังต้นไม้ค่อยขึ้นนะระวังไม้มันหักนะเพราะไม้มันผุมากกันอะ ระวังระวังแล้วค่อยเดิน
เป็นถุงมันถุง
ถุงพลาสติกเหรอ
อืม เลือด
ระวังระวัง
เลือดใส่
<coughs> ฮะ
เหมือน
โลหิตเหรอ
ใช่ครับ
มันจะโลหิตหรือเปล่าทุกคน หรือว่ายา เฮ้ยทุกคนโลหิตเหรอ โอ้พี่พี่ทำไมเยอะจังอะ อะไรอะต้นไม้
เป็นถุง
ว้าวพี่พี่มันคืออะไรอะโลหิตเหรอทำไมมันเยอะขนาดนี้มันซาดเลยหยดหยดจริงจริงๆเลยอะ
อืม เหมือนมีคนมาพักหรือเปล่า เหมือนหนีอะไรมา
เฮ้ย
เฮ้ย
จับขาพี่วะ
อืม
จับขาพี่วะ มันมีจับขาพี่ต้นไม้ แต่เพิ่งมันมีจับขาพี่เมื่อกี้ สะดุ้งเลยเมื่อกี้ ไปไปตั้งสติก่อนใจเย็นๆ
ลงลงไปก่อนครับ
พี่ว่า ลงมาลงมาจะตกจะตกลงมาก่อนตกใจเมื่อกี้ดีไม่ตกจะมาลงก่อน ลงมาก่อนลงมาค่อยๆลงค่อยๆลง โอเคโอเคตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนเราไม่รู้ว่า ที่อาจจะอากาศเย็นแล้วรู้สึกว่ามันขนลุกอะไรหรือเปล่าแต่ รู้สึกว่ามันไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าธรรมดาไม่ใช่เหมือนมีมือใครมาจับขาพี่เมื่อกี้ ทางซ้ายนี่เลยทุกคนนะ โอเคสติ ต้นไม้รู้สึกอะไรบ้างตอนนี้ รู้สึกว่าอะไรบ้างมีมีใครแอบมองหรือมีใครอยู่ละแวกนี้ใกล้ๆเราหรือเปล่า
มีคนแอบมอง
ตอนนี้เหรอ มีคนเจอใครวะนะ
ระวังด้วยนะครับมันอยู่แถวๆนี้เลยครับ น่าจะเป็นคุณลุงอะที่ต้นไม้รู้สึกได้อะ
ที่เขาสื่อเหรอที่เขาตอนนั้นมาหาที่นี่เหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทุกคนนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ต้นไม้พูดบอกมานะ อ่า ต้นไม้อยากขึ้นไปผูกเปข้างบนไหมอยากขึ้นไปนั่งข้างบนไหมให้พี่ช่วยผูกให้ให้พี่นั่งข้างบนเหมือนกันเรานั่งรอข้างบนกันก็ตั้งกล้องนั่งคุยกันโอเคไหม
โอเคครับ โอเคครับ
ไปครับขึ้นนะ ลอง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  เนี่ยเอาคันแหละ สองอันเนี้ย เดี๋ยวพี่ช่วยผูก พี่ผมขอตั้งกล้องแล้วขึ้นไปช่วยน้องผูกเปก่อนทุกคนนะ ผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ผมรู้สึกเป็นความรู้สึกที่คิดไปเองหรือเปล่านะทุกคนนะแต่ทุกอย่าง ต้องพิสูจน์ด้วยพี่ถึงจะรู้ ตั้งกล้องจุดนี้นะทุกคน มาได้เปล่า
ได้ครับ
มาปิดเอาไปใช้วางก่อนเออพี่ส่งอันนี้ให้โอเค
อืม
ได้ป่ะ มีขึ้นไหม เราต้องเราเป็นเปนะ ผมว่านั่งเปปลอดภัยกว่านั่งพื้นนี้ทุกคนนะ ไม่รู้ว่าพื้นมันจะพังตอนไหนยังไง เราไปไหมนะ
ใช่
เราเป็นเบาเราได้เบา
อืม
ไม่ต้องสูงมากนะพอดีพอดี อืมไม่พอแล้ว คือผมก็ระแวงนะต้องมองซ้ายมองขวาตลอดเลยไม่รู้ว่าที่ผมโดนเมื่อกี้เป็นความรู้สึก ที่คิดไปเองหรือว่า
ไอ้หนู
หรือว่าอะไรเฮ้ย
ไอ้หนู
คนได้ยินเสียงฟังเสียงพี่ก่อน
ช่วยลุงด้วย
พี่ได้ยินเสียงไหม
ช่วยลุงด้วย
ตอนนั้นไม่ไม่คือเดิม พี่แล้วต้นไม้มันน่าที่ลอยพี่นั่งข้างล่าง ทุกคนผมไม่รู้ว่าเสียงปริศนาที่ลอยเข้ามาไม่รู้พี่
ช่วยลุงด้วยไอ้หน
ไม่รู้พี่ได้ยินหรือเปูล่านะแต่ผมไม่ได้ยิน เอาทำไมนั่ง
ดูรอบๆกันครับ
ทำไมขอไปถ่ายเลย ผมต้นไม้ไม่รู้ว่าเสียงมาจากไหนยังไงทุกคน โอเคเดี๋ยว ขอนั่งอยู่นะทุกคนนะแล้วก็จะดูว่าต้นไม้ผ่านไป หรือว่าหรือว่าไง หรือจะมีใครมาหาหรือเปล่า หรือคนที่สงสารต้นไม้อะจะมาหรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวรอนะต้นไม้นะ ไปไปไปก่อนนะ แป๊บเดียวครับนั่งรอนะ
อืมเออ
นะฟังเสียง ฟังเสียงเหมือนลากเท้าเดินนะ
อืม
ฟังเสียงดีฟังเสียงดี มันแสงแสงอะไรอ่ะ พี่ ถ้าเหมือนผมจะเอากล้องไงกล้องอยู่ไกลอะแสงผมเห็นแสงผมเห็นแสง เราที่ตรงเนี้ย
อืม
เออ แสงอะไรวะ เดี๋ยวไม่กล้าเหยียบมากมันกลัวไม้หักเนาะ
ระวังด้วยนะครับ
พี่พี่ เมื่อกี้มันแสงออกมาทางนี้ทุกคน แสงเราทำให้คนเชื่อเนี่ยลอยไป แสงสีแดงพี่ผมไม่แน่ใจว่าแสงอะไรนะ มืดมาก ผมพยายามจะ หาดูแสงเมื่อกี้พี่ อุ้ยต้นไม้
นะครับ
ต้นไม้ เอาไปใส่เอาไปใส่นี่วะ ทุกคนเมื่อกี้แสง แสงอยู่อย่างนี้พี่เห็นไหม พี่เห็นไหมทุกคน ต้นไม้ไปใส่มา จะตามพี่มา
นะครับ
เมื่อกี้พี่เจอแสงอย่างนี้อะ
หายไปไหนแล้ว
ตอนนี้เห็นทั้งแสงแล้วก็ได้ยินเสียงด้วยตอนเนี้ย ไม่รู้พี่พี่เห็นที่ เอฟ ซี เห็นทันหรือเปล่า แสงแดงๆที่มันกระพริบกระพริบกระพริบตรงเนี้ยทุกคนตรงนี้เลย แสงอะไรวะต้นไม้ คือต้องการสื่ออะไรอะ ต้องการให้รู้ให้เรารู้อะไรอะ อะไรคืออะไรช่วยบอกหน่อย ต้นไม้ดูดีนะต้นไม้ดูรอบๆนะ พี่ไม่รู้ว่าเขาต้องการสื่ออะไรของเขาทำไมเขาไม่แสดงตัวเลยทำไมถึงมาทำเสียงถึงมา มีแสงอะไรแบบแปลก
รองเท้าครับ เท้าสีแดง รองเท้าใครไม่รู้
ๆฮะ เท่าไหร่
รองเท้า
เอาทุกคน อยากจะไปจับน้ำลูกของใคร รองเท้าใครอ่ะ
อืม รองเท้าเด็กเลยครับ
เฮ้ย เสียงอะไรวะต้นไม้
เฮ้ย
เฮ้ยเงาเลยเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้า
อ๋อเมื่อกี้มันยัง
เอ้า เมื่อกี้มันแบบเหมือนจะเจอลางๆเหมือนจะเป็นคนเลย
ใช่ครับ
เห็นไหมเมื่อกี้เห็นไหมมันเขามาจับเปอะ
ต้นไม้เห็นครับ
พี่เห็นมาพี่ก็รีบเอาแล้วก็ไฟฉายมันตกไปข้างล่างเมื่อกี้ เอ้า คือต้องการสื่ออะไรเขาไม่ไม่ออกมาบอกวะ
มาขอความช่วยเหลือหรือเปล่า
เมื่อกี้ว่าเป็นแสงแดงฝั่งนี้ตรงเปแล้วก็ผมเอา กล้องแพนมาเห็นลางๆเหมือนเป็นหน้าคน ทำไมเห็นใช่ไหม
เห็น
อยู่ก็มาไอที่นี่นะแต่แรกผมไม่ไอพี่แล้วก็รู้สึกเจ็บคอหน่อยๆ ไม่รู้มันเพราะอะไรทุกคน ทำไมตั้งไง เย็นเย็นลองตั้งสตินั่ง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 ลองนี้ก่อน ไม่รู้ต้องการสื่อต้นไม้ โอ้ยขอนั่งรอก่อนทุกคนนะมาดูว่าเขาจะออกมาหรือเปล่าหรือจะมีแสงอะไรแปลกๆออกมาหรือเปล่าทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยได้ยินปะทุกคนได้ยินปะ
เฮ้ย
พี่ได้ยินไหมพี่ เสียงแว่วเข้ามาว่าช่วยด้วยช่วยด้วยสักอย่างนะทุกคน
ขอความช่วยเหลือครับ
พี่ได้ยินไหม ฮะ
ขอขอความช่วยเหลือ เขามาขอให้เราช่วยครับ
เจออะไร รู้สึกงั้นได้ใช่ปะ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าเป็นเขาแบบของมาช่วยให้ช่วยใช่ไหม
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหม
ได้ยินครับ
เสียงชัดมากเลยพี่ เสียงชัดมาก
เฮ้ย
อะไรวะพูดอะไรวะ ฟังไม่รู้เรื่องเลยทุกคน
เสียงเสียงคุณลุงแบบเหมือนไม่มีแรงอะครับ
เขาต้องการอะไรวะเขาต้องการสื่อเหรอให้เราทำบุญให้เหรอ ต้นไม้ แล้วถ้าถึงต้องมาให้เรามาที่เนี่ยเพราะอะไรอ่ะที่นี่เป็นจุดสำคัญสักอย่างหรือเปล่า ขนลุกสู้เลยทุกคน นี่นะ ขนลุกสู้นะทุกคนตอนนี้ เดี๋ยวผม ฟังตั้งสติฟังแล้วจะรอก่อนจะออกมาหรือเปล่า จะอยากเห็นจะจะมากเลยพี่ มารอกันนะมันจะออกมาตอนไหน ต้นไม้เจออะไรไหมทุกคนบอกว่ารอมาแป๊บนึงแกไม่มีวี่แววเกือบห้าที
นี่ครับเขายืนนี่ครับ
ฮะ ไหนวะไหน
นี่ครับเขายืนอยู่นี่
เฮ้ย เฮ้ยพี่เจอไหม ต้นไม้ไปคุยไปคุยก่อนได้ไหมสื่อสารเขาหน่อยเขาต้องการช่วยอะไรคนนี้ใช่ไหมที่รู้ต้นไม้ได้ยินเสียงเขาอะ
ใช่ครับคนนี้เลยครับ
ชัวร์นะ ต้นไม้เขาไปคุยเขาดิเขาไปคุยเขาไม่เป็นไรเขาไปคุยเขาสื่อสารให้เขา ผมไม่กล้าส่องเขาเยอะเกินไปเดี๋ยวเขาจะแบบจะหายจะตกใจหายแล้วผมพยายามจะให้เห็นเรามานี้ทุกคน
เขาบอกต้นไม้ว่าเขาอยากเขาให้ต้นไม้เนี่ยทำบุญให้เขาเขาอยาก
อ่า
ไปเกิดแล้วเขาเหมือนเขาเสียชีวิตมานานแล้ว
<coughs> เขารู้สึกได้ว่าต้นไม้สื่อสารกับเขาได้ใช่ไหม
ใช่เขาเลย
พี่ดูดิ ผมไม่รู้เป็นไงมาไงทุกคนจะขอ จะทำไงดีอะ
แล้ว คุณลุงชื่ออะไรครับ
ต้นไม้สื่อสารกับเขาไง
คุณลุงชื่ออะไร
อะไรนะต้นไม้
ลุงเมฆครับ
อะไรนะ
คุณลุงเขาชื่อลุงเมฆครับ
ลุงเมฆ
ใช่ เขาอยากให้ต้นไม้ทำบุญให้เขาเขาจะได้ไปเกิดครับ
ตอนนี้พี่ยังดูรอบๆไปกับดักหรือเปล่า อ้าว
ใช่
ต้นไม้ไปไหนแล้ววะ
เขาไปแล้วครับ
อ้าว ลุงเมฆ ลุงเมฆครับ
เขามาเพื่อสื่อให้เรารู้ว่า เขาอยากไปเกิดครับ
ลุงเมฆ พี่เดี๋ยวผมลองปิดไฟฉายให้หมดเลยนะทุกคนนะจะดูว่าจะมีแสงเนี่ยโผล่ไปหรือเปล่าพี่เพื่อแกไปให้เราไปตามแสงหรือเปล่านะต้นไม้นะโอเคป่ะ
โอเคครับ
พี่ใช้หมดเลยต้นไม้ พี่ใช้นะ
โอเคครับ เฮ้ย โอเค
ตอนนี้ผมปิดไฟหมดทุกคนนะจะดูว่าจะมีแสงโผล่มาไหมเพราะว่าตอนที่มีแสงไฟประทะเข้าไปเขาชอบหายไปนะตอนเจอแสงไฟอะ แสงไฟของเราแสงไฟฉายอะ
อืม ตอนตอน ตอนนี้มันมันฝนตกครับ
เออตอนนี้ฟ้าครึ้มเมฆร้อง
อืม ไม่เจออะไรครับ
ใจเย็นใจเย็นรอรอดูก่อนรอดูก่อน ตอนนี้ผมแพนไปทางท้องฟ้าคือแบบ ฟ้าร้องมากอันนี้ทุกคนเนาะ
เฮ้ย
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 ทำไมแสงอะไรอ่ะ เจอแสงไหมนะเจอแสงไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ทุกคนเจอแสงไหมทุกคน อย่าเพิ่งส่องอย่าเพิ่งส่องเดี๋ยวมันหายอย่าเพิ่งส่อง อยู่ไหนลุงเมฆ
ลุงเมฆครับ
แสงมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ลุงเมฆครับ
ออกมาคุยกันครับก็อยากให้ช่วยแล้วก็แต่เขาบอกฉันอยากให้ช่วยทำบุญให้เขาอะ
ใช่เขาอยากไปเกิดครับ
คงจะเป็นนี่แหละทุกคนปัญหาหลักที่น้องยินเสียงคืออาจจะเป็นต้นตอจากเสียงอะไรเนี่ยที่ แทรกเข้ามาเพื่อให้เราช่วยทำบุญให้เขาหน่อย ตอนนี้ฝนตกหรือเปล่าพี่พี่ ฟ้าก็ร้องนะทุกคนนะ โอเคต้นไม้ไปเก็บแปลงเพราะว่าไม่รู้ว่า ฝนตกตอนไหนเราเรากลับลำบากที่ต้องกลับอีกไกล ซึ่งผมคิดว่าลุงเมฆอะสื่อสารให้เรามาช่วยทำบุญที่เขาที เขาอยากไปเกิดหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวขอเก็บของเก็บ ไปก่อนแล้วค่อยเดินทางกลับไปต้นไม้โอเคป่ะก็เดี๋ยวกลับไปทำบุญ <coughs> กลับไปทำบุญให้ลุงเมฆนะต้นไม้นะ
ครับ
ไป